อ้าวพี่พอจะมีเวลาสัก2-3 นาทีฟังคนโง่บ่นมาถ้าไม่มีพี่โดนเลยเพราะผมจะบ่นละเริ่มจากคำถามแรก
พี่ครับพี่ครับทำไมคลิปมันสั้นจังเลยอะครับ
Eastward Octopia พูดให้เข้าใจง่ายๆ Octopia คือชื่อ DLC ของเกม Eastward ครับ ตัวเกมหลักเป็นเกมผจญภัย ส่วนอีกด้าน DLC Octopia เป็นเกมทำฟาร์มแยกจักรวาลกันชัดเจนจ้ะไม่เกี่ยวกับตัวเกมหลักแต่อย่างใด แต่ด้วยความเป็น DLC เนื้อหามันก็จะไม่เยอะเท่า Stardew และ Coral Island นะแต่นั่นก็ไม่ทำให้เกมนี้สนุกน้อยลงแม้แต่น้อยแม่งสนุกมาก เรื่องภาพนี่ยกนิ้วให้นิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วกลางทำอาหารก็สนุกปลูกผักก็มีเป้าหมายชัดเจนไม่ใช่ปลูกก็โง่เก็บอย่างมันนะบอกเลยเนื้อเรื่องตัวละครก็มีนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ครับผมใช้เวลา100 วันในเกม Eastward Octopia และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดแหละครับเป็นไงแค่หน้าเข้าเกมก็แดกขาดแล้วบอกเลยต่อมาก็มีบรรยายนิดหน่อยว่าไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักนะอิเซไกโดยแท้เริ่มแรกสุดเราไม่ใช่พนักงานเงินเดือนที่หนีโลกมาฟาร์มของคุณปู่แต่อย่างใดแล้วมาซื้อที่ครับตำบลรกร้างราคาถูกเหมาะกับชนชั้นกลางอย่างเรานักพามพามจอบฟรีตำบลเมื่อกี้ไม่ใช่ของเราครับฟาร์มนี่ต่างหากที่ของเราข้างในบ้านแค่ <laughs> เขาว่ารูหนูยังน้อยไปนี่อะไรเนี่ยใต้สะพานลอยเลยไงมาลีลามามากแล้วไม่สนไปกระเทียมเจียวเลยทำฟาร์มทำฟาร์มน้องผักก็ไม่ปลูกตัวเองหรอกนะบัวรดน้ำพลาสติกเกตโต ซึ่งบัวรดน้ำก็มีของแถมมาด้วยเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยผีฟ้าบัว และ <laughs> ที่ชอบที่สุดแม่งเดินรดน้ำได้ถุงมือจอมพลัง แผนที่เกมนี้จะแปลกๆหน่อยคือที่ดูน้อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเกมไม่มีฉากอยู่แค่นี้แหละเดินเก็บหินกิ่งไม้ถุงยางตกพื้นว่ากันไปทำหุ่นไล่กาตัวแรกและตัวสุดท้ายที่แล้วไม่มีอะไรให้ทำแล้วเข้าบ้านกินนมนอนเกมนี้ทุกครั้งที่เปลี่ยนวันจะมีสรุปประจำวันด้วยครับคนย้ายมาอยู่ตำบลเราแล้วนะผักอะไรปลูกบ้างสิ่งปลูกสร้างอีกกี่วันจะเสร็จอะไรงั้นและที่ขาดไม่ได้แอนิเมชันเปลี่ยนวันน่ารักน่ารักทำไมก็ชอบวันที่2ผักที่หว่านไปโตแล้วเชี่ยจะปุ๋ยตาเรือไวกิ้งมันยังไงไวจังวะผักเกมนี้โตตามราคาครับอันนี้ถูกวันเดียวพออันนี้แพง9วันไปซึ่งหลังจากได้วัตถุดิบที่เรียกว่าหัวไชเท้ามาแล้วอย่างที่สำคัญมากๆของเกมนี้คือระบบคิดสูตรอาหารครับพอได้เนื้อได้ผักมาก็ต้องมานั่งประกอบในหัวว่าทำเมนูอะไรได้บ้างหัวระบบอันนี้ชอบเราให้เต็ม10เลยจ้ะพอได้เมนูแล้วก็กลับมาผัดในเตาที่บ้านแอนิเมชันตอนทำเนี่ยก็ชอบเอาจริงผมก็ชอบทุกอย่างในเกมนี้แหละซุปหัวไชเท้า เดินๆอยู่บางครั้งก็มีได้เมล็ดฟรีจากขี้นกบ้างนานๆทีนะผู้ลี้ภัยกลุ่มแรกมาเยือนครับเหมือนจะหนีภาษีมาอ่านผ่านๆแล้วแกก็ให้ขวานเรามาด้ามหนึ่งใช่แน่นอนเล่นเกมปลูกผักมันก็ต้องตัดไม้ดิใช่ไหมหินก็ใช้ขวานทุบได้ครับโอ้โหเยี่ยมเลยสะดวกขึ้นเยอะเบ็ดตกปลาเกตโต กลับมาตัดไม้แบบเบิ่มๆระบบสร้างในเกมนี้จะเป็นการโยนของใส่หีบครับเขาอยากได้อะไรแล้วก็โยนใส่เข้าไปพอใส่เสร็จปุ๊บที่เหลือก็แค่รอทอนเต้นขายของกากๆซึ่งร้านขายของยังไม่ทันได้ช็อปตาอ้วนเซลล์ขายที่ก็เดินคอตกมาแต่ไกลเชียเจ้าของร้านโชห่วยเลยบอกให้เราไปทำมันเผาให้ไอ้อ้วนกินเพื่อมันจะหายเศร้าคำถามแรกพูดขึ้นมาในหัวนี่กูจะหาเมล็ดจากไหนฟะคำตอบนั้นตอบไม่ยากครับก็ร้านของไอ้คนที่เสนอไอเดียนั่นแหละปัจจุบันมีผักขายแค่6ชนิดจ้ะเอาเมล็ดมันหวานที่ซื้อมาปลูกอื่นๆอีกนิดหน่อยรดน้ำแบบ moonwalk ดึงดึงอ้าววันที่3หัวไชเท้ากูได้ตัวเต็งเลยวันเดียวโตปัจจุบันสมองยังไม่ค่อยมีครับใช้ระบบเกมปลูกผักทั่วไปเก็บปุ๊บขายปั๊บขายปั๊บซื้อปุ๊บซื้อปุ๊บหว่านปั๊บวันที่4นอกจากหัวไชเท้ามันหวานแล้วก็โตเรียบร้อยเอามันมาโยนๆใส่กระทะคลุกๆอีกหน่อยมันเผา มาไอ้อ้วนของดีจังหวัดญี่ปุ่นมันยามาอิโมงามงามงามโอ้
ขนลุกชูฉัน
มาเลยกลับใจเลิกเศร้าเรื่องตกงานแล้วมาเป็นนายสถานีตำบลยาจกดีกว่าซึ่งเรื่องไอ้อ้วนที่ยังไม่ทันจบดีกอริลลาที่ไหนก็ไม่รู้มาลงสถานีกูใช่แกบอกอยากกินติ่มซำกุ้งครับเดี๋ยวใช่หน้าที่กูไหมเนี่ยซื้อผักไปทำกับข้าวให้ลิงกินก็ได้คิดซะว่าทำบุญชอบจริงๆเวลาไม่ต้องหว่านเองเนี่ยมันกูตอน Stardew hardcore เปียบหว่านเสร็จก็รดน้ำวันที่5ผมเดินไปผจญภัย map ด้านซ้ายของฟาร์มครับข้างๆฟาร์มบ้านเราเป็นหนองหรืออะไรทำนองนั้นยุงเป็นล้านเลยซึ่งยุงบางตัวก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแกมาเล่าเรื่องอดีตตำบลเราให้ฟังนิดหน่อยมันเคยเป็นสวนสนุกทีมปลาหมึกนาแต่เจ๊งขายไม่ออกเลยกลายเป็นที่รกร้างถึงทุกวันนี้ตบท้ายแล้วแกก็ให้ตราของฝากสวนสนุกเป็นของที่ระลึกการผจญภัยในหนองยังคงมีต่อจ้ะอีกฝั่งของหนองทำให้ตื่นเต้นไม่ใช่น้อยดูยังไงก็เหมืองชัดๆแต่เสียใจจ้ะยังใช้ไม่ได้เขาต้องรออีเวนต์ปลดล็อกอะไรอย่างนั้นมั้งวันที่6วันฝนตกเก็บมันสดๆจากสวนตกปลาโยนเหยื่อลงบ่อรอให้มันกินเบ็ดพอมันแดงปุ๊บก็ยาวเลยวิ่งเลยกัน2 โลกว่าๆวิธีจะจับปลาให้ติดในเกมนี้เราต้องชนมันครับชน2ชน3เรียบร้อยได้กุ้งมาตัวหนึ่งปลาอะไรพูดสุภาพปลาครับวันที่7มะเขือเทศกับอย่างอื่นอีก2-3 ชนิดเอาถั่วที่ปลูกจากเมล็ดขี้นกมาบดในเครื่องข้างๆผีเฝ้าบัวเต้าหู้ แล้วก็เดินเข้าตำบลไปวันนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามาครับแก๊งจับกังที่ก็มาพร้อมหัวหน้าหุ่นยนต์ความจำเสื่อมรอบนี้อาหารที่ต้องทำเป็นชาจ้ะเดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับความจำเสื่อมวะพี่แต่ปัจจุบันใบชายังไม่ลงขายเอามะเขือเทศไปแดกก่อนเถอะมึงอะเก็บหอยทากเอาไปทำกับข้าวประทังชีวิตและผมก็เพิ่งสังเกตเห็นรูปปั้นจากวันนั้นเลยไม่พูดมากโยนเหรียญที่ระลึกที่ได้วันก่อนถวายรูปปั้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยตอบแทนด้วยกระติกรดน้ำหนึ่งก้อนถ้วน nice ถ้าจะเรียกง่ายๆมันคือบูรดน้ำขั้น2นั่นแหละครับเป็นการอัปเกรดที่เท่ดีอ้าวพอแล้วดึกเดินเข้าบ้านไปซ้ำดีกว่าวันที่8ข้าวสาลีตามด้วยหยิบมันขยี้ให้เป็นผงแป้งสาลี พอวัตถุดิบพร้อมก็เรียบร้อยติ่มซำกุ้งวันนั้นผมมาเช็ครูปปั้นอีกรอบเพื่อจะอะไรยังไงกับมันได้บ้างเกมนี้เราสามารถเอาของมาถวายได้ครับพอถวายเสร็จก็จะสุ่มของรางวัลเรียกง่ายกาชานั่นเองถวายได้เฉพาะวันหมอกลงวันละ3 ครั้งเท่านั้นเอาแอปเปิลที่ได้จากกาชามาปลูกวันที่9ฝนตกอีกวันเก็บพริกตกปลากุญแจกุญแจปลาครับทุกอย่างซ้ำซากอย่างวันที่11ผักแพงๆไม่ใช้เวลาปลูกนานผมเลยใช้แผนเอาของกากๆมาเลี้ยงปากท้องไปก่อนวันนี้ถึงวันนัดกับกอริลลาเร่งส่งข้าวแล้วครับไอ้อ้วนที่แดกติ่มซำเข้าไปก็ถูกใจยกใหญ่ถึงขั้นเชิญเราไปเปิดร้านที่กรุงเทพ <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ขอ Stardew Valley อยู่นี่ดีกว่าแต่ที่สำคัญที่สุดติ่มซำแม่งขายราคาโคตรดีปั๊มมาขายแม่งตกปลาปลาแซลมอนเดินมาร้านโชห่วยซึ่งติ่มซำกุ้งนั้นสอนบทเรียนผมอย่างหนึ่งครับเกมนี้เอาผักมาทำกับข้าวขายอะขายได้ราคาดีกว่าแบบสดๆเยอะอีกอย่างร้านโชห่วยมีระบบสั่งจองด้วยครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ของถึงของที่สั่งได้ก็จะมีผักกับสิ่งปลูกสร้างอีกนิดหน่อยไอ้ผมเลยจัดบ้านผึ้งกับเล้าไก่มาอย่างละอันพอสั่งเสร็จก็กลับมาปั๊มกุ้งแบบเบิ่มๆวันที่12ของที่สั่งไว้มาส่งแล้วบ้านผึ้งกับเล้าไก่นี่คือหน้าตาของเล้าไก่ที่สั่งครับส่งก็ราคา500 บาทจริงๆส่วนบ้านผึ้งมาอยู่ตรงผีฝักบัวนี่เก็บบอกชอยกับมะเขือเทศที่เหลือตามด้วยใบชาที่ลืมไปแล้วว่าปลูกไว้ตอนไหนสำหรับคำถามที่ว่ามีเล้าแล้วไก่หาจากไหนแถวบ้านมีอยู่ตัวหนึ่งครับคือลูกๆมันก็ยอมมาเป็นเครื่องผลิตไข่ให้เราละกลับมาบ้านเอาใบชาโยนใส่กระทะชา ก็ชาตามคำขอพอเลยวิ่งเอาชามาเสิร์ฟให้หุ่นยนต์ผู้รับเหมาความจำเสื่อมแล้วจะแกแดกชาแล้วหาย blah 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 แล้วก็ปลดล็อกบอร์ดสั่งสร้างของในตำบลใช่อยากสร้างบ้านอยากทำถนนก็ต้องมาสั่งตรงนี้นี่แหละเอาผักล็อตต่อไปมาปลูกตัดไม้หาของไปสร้างบ้านวิธีสร้างสิ่งปลูกสร้างในเกมนี้พอกดสั่งเสร็จแล้วต้องเอาของไปโยนใส่หีบให้ครบแกถึงจะยอมทำให้ เอ๊ะผมเล่าไปยังวันที่ 13 ไข่ฟองแรกของมนุษยชาติ ตัดภาพมาเจือกเดียวสถานีประจำตำบลก็อัปเกรดซะสวยเชียแต่นั่นเป็นแค่ quest แนะนำระบบครับ จากนี้มีอะไรให้สร้างอีกบานเลย อย่างแรกที่สั่งไปขยายฟาร์มตอนล่างของบ้านปลอต้องเคลียร์ที่ให้หมดก่อนไม่งั้นมันไม่ยอมอัพให้ตอนตัดอยู่ก็มีออกมาเก็บผักป่าบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ก็คนมันหิวอ่ะเจองงงานไม่ทำแม่งแล้วนั่งนึกเมนูในหัวดีกว่าปลาเก๋าสามรสไข่ตุ๋นบอกไว้ก่อนเรื่องอาหารของเกมนี้ไม่ได้มาเล่นๆเพียบอ่ะ14 เก็บแครอทเก็บไข่ 15 น้ำผึ้งเดือนแรกของเรา 2 อัปเกรดขวานร้านโชห่วย คือของวันที่ 16ขณะนอนอยู่ก็มียานเอเลี่ยนพุ่งเข้ามาชนบ้านชี้มันจะเอาตัวกูไปข่มขืน สรุปเป็นคนนี่แหละครับโอ้โหนี่ถ้าเป็นเอเลี่ยนนี่ฮากว่านี้อีกนะไม่เป็นไรคนไทยช่วยกันช่วยกันไอเราเลยชวนแกมากินแกงกะหรี่ซะเลยวันที่ 17 ตื่นมาอีกทีบ้านเราก็กลายเป็นไซต์งานก่อสร้างไปซะแล้วตัวคู่กรณีเกสัญญาจะซ่อมบ้านให้นะครับแต่ก่อนจะดีใจเรื่องบ้านบ้านพึ่งอันที่2งอกแล้วจ้าเก็บแอปเปิลสดๆจากต้นพริกมะเขือนู่นนั่นนี่เอามาประกอบเป็นแกงกะหรี่เกล็ดน่ารู้เกมนี้ถ้าเราลูบไก่หรือสัตว์อื่นๆจะได้ผลผลิตคูณ2ครับ nice 18 วันธรรมดากับการเก็บไข่ 19 ฝนตกอีกวัน เย้กุ้งแช่ตกจนดึกอะไม่เล่าเยอะเปลืองเวลา 20 แอปเปิลงอกอีกรอบ และหลังจากโดนชนไปหลายวันในที่สุดบ้านก็ renovate เสร็จเรียบร้อยซึ่งแม่งต่างจากรูหนูก่อนหน้าโดยสิ้นเชิงเฮ้ยวันหลังต้องโดนเอเลี่ยนชนบ้างแล้วล่ะและที่เฟี้ยวที่สุดชั้นใต้ดิน AKA โซนโรงงาน เพื่อเป็นการตอบแทนเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งเป็นอันหายกันเช้าวันที่ 21 ก่อนจะออกไปผจญภัยโลกกว้างผมลงมาเหอะชั้นใต้ดินก่อนครับและหลังจากนี้ตำบลเราก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนบ่อยๆไม่ทุกวันน่ะบางคนก็มาแค่ดูเฉยๆบางคนเราก็ต้องทำอาหารให้กินข้าวปั้น ส่วนมากคนที่ต้องทำอาหารให้กินจะเป็นพวกปลดล็อกของใหม่ๆซะมากอ่ะค่อยๆดูไปฮะเขาสั้นทันโลกสองหน่อยานบินย้ายมาอยู่ตำบลเราเรียบร้อย ซื้อผักกับเหยื่อตกปลาใหม่ ซึ่งพออัปเกรดบ้านอุปกรณ์โรงงานก็ปลดล็อกตามมาด้วย แต่ไม่มีตังค์เอาลืมบอกไปฟาร์มใต้โซนขยายเสร็จแล้วครับ และในวันเดียวกันก็มาพร้อมเรื่องน่าตื่นเต้นอีกเรื่องปลดล็อกระบบขุดเหมืองมินิเกมบอมแมมให้เฮียนใครที่คิดว่าระบบขุดจะเหมือนของ Stardew แล้วก็คุณคิดผิดครับแม่งมาเป็น Bomberman เลย ก็ตามที่เห็นอ่ะวางระเบิดระเบิดระเบิดหิน เราเก็บหินจากระเบิดระเบิดหินบางระเบิดก็มีสิทธิ์เปิดทางลงไปชั้นต่อไปพอระเบิดหมดตัวเราก็ระเบิด GG จบเกมแค่นั้นเองและทั้งหมดที่ระเบิดไปเราได้เต็มๆครับเพราะงั้นไม่จะง่ายและไวกว่าขุดเองแบบ Stardew เยอะข้อเสียคือเล่นได้แค่วันละครั้งเชคคิงอกชะมัด22 ลงเหมือง 23 ลงเหมืองก็ไม่อยากจะบอกนะแต่แม่งสนุกกว่าแบบ Stardew เยอะใครๆก็ชอบวางระเบิดเบิ่มๆใช่ไหมช่วงแรกๆยังโง่อยู่ได้แร่มาแค่2-3ก้อนเองคืนนั้นก่อนจะนอนมีแวะซื้อเครื่องหมักในร้านโชห่วยนิดหน่อย24ปลูกผักประจำวันเก็บผักซ้ำๆเดิมๆเอาไปเรียก morning routine ช่างมันละกันวิ่งมาสุ่มกาชาดีกว่ารอบนี้ได้เมล็ดแตงโมครับลงเหมืองฝึกฝนวิชาระเบิดแร่ผลการฝึกได้แร่มา10ก้อนเคเริ่มจับ trick ได้ละแล้วของที่สั่งเมื่อวานก็มาส่งเครื่องทำน้ำอัดลมใช้ทำโค้กแข็งป่วยโหลหมักกิมจิแซ่บๆที่พี่ชอบนะ25ร้านโชห่วยอัปเกรดเป็นเพิงหมาแงนเรียบร้อยเอาจริงผมนี่แหละเป็นคนสั่งสร้างให้มันเองอะแต่ไฟตอนสร้างมันพังเลยไม่มีภาพไปดูการอัปเกรดนั้นมาพร้อมของใหม่ต้นกล้วยถ้าจะทำเพิงให้ร้านต่อมาผมก็สั่งประกอบห้องแลบให้2หน่อยานบินแต่ว่าคงใช้ปลดล็อกระบบอะไรชัวร์เดี๋ยววันนั้นในที่สุดผมก็คิดวิธีรวยในเกมนี้ออกทำพายผลไม้แค่แป้งกับแอปเปิลฟรีจากต้นมันก็ขายได้150แล้วอ่ะใกล้คูณ3อ่ะ26ผักที่หมักไว้เสร็จเรียบร้อยกะหล่ำปีดอง ลงเหมืองระเบิดหิน ซึ่งวันนั้นไม่รู้อยู่ๆจิตวิญญาณ pro player พอลุกโชนหรืออย่างไร ลงมาสลึกเลยยังแค่สีเขียวอ่ะแต่มันก็เป็นแค่สีหินแค่นั้นนะฮะแลกทุกอย่างเหมือนเดิมเด้27เช้าตรู่กับการเปิดตัวเด็กเปรตย่อๆคือเด็กนี่อย่าเป็นยอดเชฟเลยมาท้าสู้กับเราที่แม่งก็แพ้ทุกทีไปแนะนำว่าอย่านึกภาพเป็นการแข่งแบบของ Dave the Diver ครับเราแค่ยืนคุยเฉยๆแล้วแม่งก็ยอมแพ้เองง่ายดีเว้ยรับโลมากจากไปรษณีย์เพิ่มมาอีก2อันเก็บผักเก็บแตงโมรุ่น limited มื้อเย็นวันนั้นเป็นโอโคโนมิยากิวันที่28พอเราเอาหัวไชเท้ามาดองดูเพื่อราคาจะดีวันหมอกลงกับกิจกรรมเดิมๆสุ่มได้กล้วย SR มาทุ่งหนึ่งซึ่งในวันเดียวกันห้องแลบที่สั่งทำไว้ก็ได้ที่พร้อมเสิร์ฟข้างในเป็นโรงเก็บยานเอเลี่ยน <laughs> เก็บนั่นแหละ29ในระหว่างเด็ดแอปเปิลประจำวันผมก็ได้ขวดปริศนามาบ้องหนึ่งแต่เล่นขวดช่างแม่งก่อนได้ครับเพราะวันนี้มีคนแปลกหน้าเข้ามาอัปเกรดหุ่นขายของที่ร้านคือก็ไม่รู้อัพยังไงให้ราคามันลดลงครึ่งหนึ่งนะแต่ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงคนหน้าด้านอย่างเราเอาให้คุ้มเว้ยเอามาเล่นลดราคามาปลูกแบบเบิ่มๆตัดไม้ขยายฟาร์มสวนล่างเพิ่มก็จะตัดเสร็จ6 โมงเย็นพอดีพอดีตบท้ายของวันเอาข้าวสาลีมาบดเป็นแป้งเพราะจากนี้เราจะทำข้าวขายแบบจริงจังละวันที่30แปลงปลูกงอกขึ้นมาในข้ามคืนเดินมาเก็บหัวไชเท้าดองเอามะนาวมาทำน้ำโซดาระเบิดทุกคนและทุกอย่างที่ขวางหน้าพอระเบิดจนสบายใจก็กลับมาโยนของใส่หีบสั่งทำคอกสัตว์สืบไปสำหรับคำถามที่ว่าโหลฟ้าๆนั่นคืออะไรมันเอาไว้สำหรับปลดล็อกของในห้องแลบที่เราเพิ่งสร้างไปครับปัจจุบันที่ใช้ซื้อได้ก็มีอัปเกรดจำนวนระเบิดในเหมืองยาเร่งโตอัปเกรดหุ่นวางระเบิด3อย่างเอาเป็นเก็บไว้ก่อนยังไม่มีกิจให้ใช้อ่ะปัจจุบันลงมือลงแรงไปจับกั้งกันต่ออัปเกรดถุงมือกำมาก่อนกับจอขั้นสุดท้ายอีกนิดหน่อยอัปเกรดเสร็จก็วกมาทดสอบระเบิดที่เพิ่งอัปเกรดไปใส่ระเบิดเท่าเดิมครับแต่จำนวนให้บอมทิ้งบอมขว้างเยอะขึ้นได้เยอะขึ้นแบบ 200% น่ะวันที่32ใช้ถุงมือกำเก็บผักแบบ 3x3 ซึ่งเท่าที่สังเกตไอ้ขวดฟ้าๆนี่แม่งได้จากทุกอย่างเลยตัดไม้เก็บผักเด็ดผลไม้ตกปลาโดยเฉพาะเมื่อปลูกแล้วเก็บแบบเบิ่มๆอย่างน้อยรอบหนึ่งคุณได้ไปแล้ว2ขวดอะณ moment นั้นผมยังไม่รู้ครับว่าอะไรขายได้ราคาดีสุดผมเลยเอาอันที่ว่าปลูกไว้สุดมาดองไปขายซึ่งผมคิดผิดถนัดตามด้วยถั่วมายัดใส่เครื่องทำน้ำมันระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า33เครื่องทำชีสที่สั่งไปก็มาส่งบวกเครื่องทำน้ำมันอีกเครื่องถ้วน34น้ำมันที่สั่งทำไว้เสร็จเรียบร้อยนัตโตก็เช่นกัน อ้ายย่อยซึ่งการได้น้ำมันเรียกว่าเป็นก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเฟรนช์ฟรายเงี้ยปาท่องโก๋เงี้ยราคาดีๆทั้งนั้นแต่ละอัน35คอกสัตว์ที่สั่งทำไว้งอกมาเป็นตัวพร้อมใช้งาน จริงๆมันงอกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับแต่ไฟพังปัจจุบันมีหมูเห็ดหนึ่งและลูกหมูอีก3ผมเรียกมาว่าเครื่องผลิตเห็ดกึ่งอัตโนมัติครับวันที่36ต้อนรับถังไวน์เข้าสู่กระเทียมเจียว family ซึ่งวันนั้นก็มาพร้อมจิตวิญญาณแห่งนักวิทยาศาสตร์ไหนลองปุ๋ยเร่งโตหน่อยสิและนั่นไม่ใช่แค่คำประกอบการโฆษณาแม่งโตแบบโตเลยอ่ะโอ้ให้ตายแต่จอนนี่ฉันรักปุ๋ยอันนี้จังเลยนี่แหละครับความฝันของคนเล่นเกมปลูกผักล่ะเกมแม่งมันมากปลูกเยอะๆโตไวเก็บเบิ่มๆเนี่ยเอาแป้งมาบดทำอาหารขายซึ่งรอบนี้ผมปลูกองุ่นไปด้วยหวังจะมาหมักทำไวน์เดี๋ยวนะทั้งไวน์ที่หมักไวน์ไม่ได้คือปลอสูตรอาหารแต่ละอย่างของเกมนี้ต้องปลดล็อกเป็นลำดับไปครับ37เก็บเห็ดจากหลังหมูสุ่มกาชาได้ทุเรียนเชี่ยนี่น้องอยู่ตรงนี้ดีๆอย่าทะเลาะกันนะ38ผมเรียกมาว่าการปลูกเชิงอุตสาหกรรมข้าวในวันนั้นกลายเป็นเบียร์สดๆในวันนี้ Tasty สาเหตุที่ต้องหมักเบียร์เพราะเราต้องมาส่ง quest ให้คนงานก่อสร้างครับไม่งั้นมันไม่ยอมปลดล็อกไวน์ให้อะเช้าวันต่อมาแอลกอฮอล์ก็แผลงฤทธิ์คนงานเมาไปพังสถานีเฉยแต่นั่นไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> มั่วใครก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันไร้สาระโดยหลังจากคนเมาพังสถานีเหล้าทั้งหลายในถังก็ถูกปลดล็อก เดี๋ยวเรารวยที่แท้จริงวันที่40ทุเรียนหอมกลุ่นจากต้นแม่งเอ้ยเห็นแล้วหิวซึ่งก็ไม่รู้เรื่องมันมาตกอยู่ที่เราได้ยังไงตัวของมาใส่ถังเพื่อซ่อมสถานีเฉยเฮ้ยมันก็ให้คนทำหาสิฟะแล้วเรื่องก็จบแค่นั้นครับซ่อมสถานีแล้วทุกคนแยกย้ายกลับบ้านเว้นแต่ว่าเรื่องยังไม่จบอยู่ๆนักวิทยานบินแล้วก็เรียกไปโซนหิมะที่เพิ่งปลดล็อกมาตะกี้เลยเชี่ยใครจะไปคิดว่าข้างๆฟาร์มเรามันจะเป็นเมืองร้างฟะนี่อะไรเนี่ยพอรับจากควันสิ้นโลกเหรอแล้วเราก็เดินไปเถอะโค้ชผมต้องเดินไปไหนต่อเนี่ยข้างในสุดเป็นยอดดอยมืดๆกับแก๊งที่มาถึงก่อนแล้วซึ่งบนยอดดอยนั้นก็มาพร้อมเมล็ดแห่งความหวังอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนเช้าวันต่อมาอันนี้สิตื่นเต้นกว่าเมล็ดเมื่อวานเยอะไวน์ราคาแพงซาเกหวานรสกาเหล้าจีนถัดมาไม่ไกลจากกันนะคอกสัตว์วันนี้มีลูกหมูฟักตัวหนึ่งครับดีไว้ได้กันเองคลอดเองโตเองส่วนแล้วที่เป็นระบบอัตโนมัติมีเวลาเหลืออีกหน่อยเดินมาเช็คที่ยอดดอยเมื่อวานอีกรอบแล้วได้เมล็ดปริศนามาจากในเครื่องนี่แหละขากลับไอเมืองเขาวงกตนี่ก็ไม่ได้มีไว้แค่โชว์อย่างเดียวครับที่นี่เป็นที่เดียวที่หน่อไม้งอกงอกจากอะไรเนี่ยซีเมนต์อ่ะอ๋อมีวัวงอกแถมมาด้วยตัวหนึ่งและนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งของ100วันนี้เราจะได้ชีสยังไงล่ะเอาหัวหอมมันขูดพายแพนเค้กมาขายได้มา 26,000 อัปเกรดฐานะไปจนชั้นกลางอีกอย่างที่อยากโม้ผมได้จุด fast travel มาแล้วครับมิตรแท้คนขี้เกียจ42 เราใช้เทคนิคปลูกมันหวานมาขูดขายบ้างเพื่อจะช่วยให้รวยขึ้นเก็บนมสดๆจากเต้าวิ่งมาร้านโชห่วยพร้อมขายลูกหมู3ตัวพอลาพี่เบื่อเห็ดแล้วเดี๋ยวเราเปิดสายพานทำชีสเต็มตัว13ไฟล์ที่ถ่ายพังอีกรอบครับย่อๆคือเมื่อวานผมลงมือไปชั้นลึกโคตรๆแล้วได้ทุรวันเห็ดมาถ้วยหนึ่งถามว่ามันช่วยอะไรไหมไม่เลยวางโชว์เฉยๆหยิบน้ำมันหยิบไวน์เอาเต้าหู้ทรงเครื่องให้เด็กจอนแดกเก็บทุเรียนรู้สึกตัวอีกทีแล้วไก่ได้สั่งไว้แต่ไม่บอกเธอก็เสร็จสมบูรณ์ปัจจุบันมีไก่อยู่1ตัวถ้วนโอ้โหมีเครื่องฟักไข่ด้วยฮะได้เวลาทำโรงงานปั๊มไก่เดินมาเช็คความเป็นอยู่เครื่องผลิตนมอัตโนมัตินิดหน่อยซึ่งหลังจากที่ผมได้เรียนรู้สูตรโกงที่เรียกว่าไวน์องุ่นกับกระหล่ำดองการปลูกเชิงอุตสาหกรรมจะได้เริ่มขึ้นอีกครั้งทำงานยังดึกยังดื่นไม่รวยให้รู้กันไปสิวะจะวันด้วยเอากระหล่ำมาดองใส่โหล14วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งแต่ที่ไม่ธรรมดาคือไข่ทองในเราครับโว้โคตรเฟี้ยวได้ไข่ทองมาแล้วครับและด้วยความเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นผมเลยรอไข่ทองมาสุ่มกาชาสุดท้ายได้ขวดเบียร์มา2อันเชี่ยโคตรเกลือนอกนั้นอีกอย่างที่น่าสนใจของวันที่44เขาเป็นทางเดินลงทะเลใต้บ้านที่เพิ่งสั่งสร้างไปเมื่อวานแต่ไม่บอกเธออีกรอบนี่แหละความฝันของลูกผู้ชายล่ะการเป็นสวนผักติดทะเลเนี่ยด้านซ้ายสุดของหาดเป็นกระท่อมท่าทางน่าสงสัยเสียใจด้วยมันก็แค่กระท่อมเปล่าๆชี้เอาของว่างกูคืนมานะอย่างน้อยที่สุดแล้วก็ได้มะพร้าวฟรีละฟะหันมาที่ด้านขวาสุดของหาดกันบ้างเหมือนจะเป็นถ้ำอีกอันที่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ไอตัวที่ขวางมันบอกอยากได้ชีสชีสเหรอมึงเป็นตัวอะไรเนี่ยมาครับมาถึงหาดแล้วไม่ตกปลาอย่าเรียก Stardew Valley เลยปลาหมึกหมึกยักษ์กุ้ง lobster ตกข้ามก็เดินมาเอาของใส่หีอัปเกรดร้านโชห่วยขั้นสุดท้ายวันที่45ใช้เทคนิคเอามือลูบหัววัวก็เหมือนไก่เลยครับแต่อังทีผลผลิตคูณ2เอาจริงเกมนี้ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันก็มีปัญหาคูณและเหนื่อยมันก็เกมปลูกผักทั่วไปนั่นแหละจนกระทั่งผมเจอเครื่องดื่มที่เรียกว่าเบียร์เข้าไปนงเหนื่อยอะไรไร้สาระเก็บกระหล่ำดองทำง่ายขายคล่องปัจจุบันถ้าจะให้พูดตรงๆมีเงินจนใช้ไม่หมดแล้วครับอันนี้ไม่ได้โจกนะแบบไม่หมดจริงๆอ่ะขายทีหมื่นกว่าใช้ที 5,000 แต่เวลาขี้เกียจสลังยาวไหนๆก็มีตังค์แล้วซื้อไก่เพิ่มแม่งซะเลยวันเดียวกันผมเดินเอาชีสมาสังเวยให้ตัวเวอะไรก็ตามที่ขวางทาง
พี่ครับแล้วในภาพตอนทำชีสนะครับ
มันพังไงโอเครอบ3แล้วเนี่ยสรุปตัวที่ขวางเราไปแค่หนูท่อธรรมดาแค่สบายใจละได้เวลาเราไปขุดเพชรเอามาทำเกราะทุกอย่างเหมือนกับเมืองที่บึงเปียบทั้งทางเข้าทั้งวิธีเล่นบอมแมมไฮเฮียนภาค2และถ้าผมพูดว่าเหมือนกันมันหมายถึงว่าเหมือนกันจริงๆครับไม่มีอะไรใหม่เลยยกเว้นแร่หายากที่โผล่มาง่ายขึ้นพามๆลงทีเดียวมีแร่ใช้ยันชาติหน้า 46 ไข่ไก่ที่เวฟไว้ฟักเป็นตัวเรียบร้อย 47 แล้วจากความรวยเดินเข้ามาในชีวิตวันๆของผมก็เริ่มไวขึ้น เดินเข้า หยิบของ เดินออก หยิบไข่ เดินออก ช่วงหลังเกมผมเลยใช้เวลาส่วนมากไปกับการรับมือกับแขกนักท่องเที่ยว ผู้กำกับรายการโชว์อยากกินกล้วยช็อกเนี่ย เอากล้วยพี่ไปดูดก่อนไหม choco banana พอยัดกล้วยเข้าปากแกเสร็จเอลินี่ก็เสนอตัวช่วยโปรโมทตำบลให้แค่จบไปอีกงาน 48 การล้างแค้นของกระหล่ำดอง ก็รู้ว่ารวยแล้วแต่สนุกอ่ะปลูกเป็นงานอดิเรกกันใจบอ49ไหนๆก็ว่างแล้วอธิบายระบบทำอาหารในเกมนี้หน่อยละกันเกมนี้ถ้าจะปลดล็อกสูตรอาหารระดับต่อไปต้องทำระดับก่อนหน้าให้ครบก่อนครับ10เมนู20เมนูว่าไป พอระดับต่อไปปลดล็อกแล้วก็ต้องมานั่งนึกสูตรอาหารในสมองคีชอาหารฝรั่งเศสสตูพิซซ่าทุเรียน what
แฮมเบอร์เกอร์
เครปปลาเฉื่อยซีซ่าสลัดผมว่าความสนุกอีกอย่างของเกมนี้คือการสะสมอาหารได้ครบดูแลมันเหมือนเก็บโปเกมอนได้ครบทุกตัวอะไรกันมั้งทำข้าวเสร็จก็เดินเอามาขายหน้าร้านโชห่วยโอ้โหเป็นมาเป็นเซเว่นเลยแต่ข้างในนี่มืดกว่าเยอะหัดเปิดไฟซะบ้างมึงอะเราจะอัปเกรดเป็นเซเว่นมีของกับผักใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยฮะ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไหนๆก็ว่างแล้วมาทำบ่อตกปลาริมทะเลซะหน่อยวันที่50เด็กจอที่เคยทำข้าวให้กินส่งศูนย์อาหารมาให้
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ผักใหม่ที่ซื้อเมื่อวานเอามาปลูกห่างๆครับอันนี้ใช้ทำหน้าปก51บ่อตกปลาเสร็จสมบูรณ์รั้วสระว่ายน้ำวะมาแล้วมาลองพิสูจน์กันปลาที่ตกได้ชิชูเปียกนอกจากเรื่องบ่อน้ำวันที่51ก็มีอีเวนต์อีกอย่างเป็น story ของตาอ้วนนายสถานีนะครับบ่อเก่ากับเพื่อนร่วมงานเก่าแกมาขอโทษที่ทำงานพลาดจนทำให้ตาอ้วนโดนไล่ออกสุดท้ายไอ้อ้วนไม่กลับครับอยู่ตำบลเนี่ยสบายกว่าเยอะอย่างนั้นก็ไม่ต้องเจอหน้าคนอย่างมึงโทษข้างๆกับเพื่อนตาอ้วนเป็นการปลดล็อกน้ำแข็งก้อนแรกของเกมเมื่อน้ำแข็งมันหายากมากบ่าย 3ผมเดินมาโยนของใส่กล่องหน้าห้องน้ำเดี๋ยวเวลาที่ห้องขี้กูจะสวยงามสักทีผมจำไม่ได้แล้วผมบอกไปยังแต่เกมนี้เราสามารถเช็คได้ครับว่าอีกกี่วันจะมีแขกมาแขกชอบกินอะไรบ้างจะได้ทำดองไว้เลยสะดวกมากๆเป็นคนรวยเหนื่อยจังเลยนะตกปลาดีกว่าทูน่าซาดีนหมึกแก้มเบียร์ล็อบสเตอร์อีกตัวไอ้ที่เดินมาตกนี่ไม่ใช่อะไรนะมีแขกคนนึงอยากกินหมึกยักษ์ผัดเผ็ดที่ตอนอยากได้แล้วตกไม่ติดเชียวนะมึง53และก็ได้ในที่สุดปะเราไวๆฉบับกระเทียมเจียว54หยิบมาทำหมึกผัดเผ็ดแต่หมึกนั้นยังไม่ใช้ครับวันนี้ที่ต้องใช้คือติ่มซำให้เด็กเปรตกินแล้วมันก็ให้มะเขือม่วงมาเฮ้นั่นช่องพี่ผมนี่วันที่55เอาขวดฟ้ามาใช้ซื้ออาหารไก่สูตรไข่ทองแต่ก่อนจะไข่ทองขอเวลาผมก็กระหล่ำปีสักครู่กระหล่ำดองโอ้ยกระหล่ำดองทั้งนั้นเลยเก็บเสร็จก็โยนอาหารไก่ลงไปไก่แดกปักๆเรียบร้อยไข่ทอง1ใบเท่ากัน 1,000 ครับ AKA ของที่แพงที่สุดในเกมวันที่56ห้องน้ำเสร็จสมบูรณ์
เอ้ยลูกผู้ชายอย่างเรามันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างอะนะโดยเฉพาะเมื่อมีเด็กผู้หญิงน่ารักเดินตามเราต่อยๆเนี่ย
โอ้ยคิมุจิตัดไม้เอาไม้ไปสร้างของเพิ่มโดยของที่พูดถึงคือบ้านให้2หน่อยานบินแล้วครับเดินเก็บหน่อไม้มาทำอาหาร58เก็บไข่ประจำวันเดินออกกำลังโง่ๆจนมาเจอกับปลาตัวหนึ่งแล้วมันก็ท้าเราแข่งตกปลาฮ่ามึงจะเรื่องผิดรุ่นซะแล้ว
ใช่ชนะ
เท่าที่ดูเหมือนสิ่งปลูกสร้างที่ทำแต่ละอันจะเรียกแขกมาด้วยฮะกูว่าไม่จบแค่กับป่าชัวร์59แขกคนต่อไปสองสาวแกอยากกินฮอทดอกผมแล้วไส้กรอกถกมาให้แกกินอร่อยไหมน้องไส้กรอกชิดทะลักเนอะของตอบแทนเป็นวอดก้าเผาใส่แข็งก็ไม่บอก60เก็บไว้ blah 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 น่าเบื่อ ซึ่งวันนั้นผมก็ตัดสินใจได้ในฐานะมหาเศรษฐีช่างแม่งไม่ปลูกและต้นไม้ยืนต้นขี้เกียจรดน้ำใช้สารเคมีดีกว่าช่าเสียสุขภาพกว่ากันเยอะ 61 มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในฟาร์มผมอยู่ๆไอ้กล่องนี่ก็กลายร่างเป็นไข่แล้วมันก็กลายเป็นเป็ด What คืออะไรกูต้องยังไงกับมึงสิในระหว่างเดินกลับจะเอาของไปขายผมก็เพิ่งสังเกตเห็นอ๋อเดี๋ยวนะบ้านสองเราสร้างเสร็จแล้วดีหว่าอย่างนี้เลข2มาตรฐานครับไงบ้านกูไม่สวยอย่างนี้บ้างอะและแล้วในที่สุดแล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างจะครบชิบหายแล้ววันยังเหลืออีกบานเลยเอาไปทำอะไรต่อดีฟอเอาเต้าหู้เหม็นยัดปากเด็กส่งแม่มันเอาน้ำผลไม้ไปแล้วกันนะไปลดคอเลสเตอรอล62 การกลับมาของฝูงลิงรอบนี้แกมาขอถ่ายรายการครับพอถ่ายเสร็จก็ได้เมล็ดเชอรี่เป็นของรางวัล nice นึกว่าจะไม่มีผักใหม่แล้วสิ63 อัปเกรดเครื่องระเบิดเหมือง 65 เอามาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นให้เด็กจอนกิน Welcome to Thailand 67 วันหมอกลงเริ่มไม่ดีต่อใจอีกต่อไปมันเริ่มไม่ได้ของดีๆแล้วอ่ะเชอะไม่ถวายแม่งไหนคนนี้ชอบชานมผู้นี้ชอบกระเทียมเจียวช่องร้อยวันสนุกสนุกกับคอนเทนต์สมาชิกของเขาเพราะลูกคู่นี้ชอบกินชานมครับเอาได้ปลาไหลมาช่วยส่วนสาวนี่ชอบกินแอปเปิลเคลือบน้ำตาลปลดล็อกข้าวโพดเอาผักใบทั้งหลายมาปลูกไม่ได้ปลูกไว้ขายครับเอามาถ่ายลงปกเช้าวันที่69รายการทำอาหารที่ถ่ายกูผัดกะเพราไปออกอากาศเรียบร้อยอ้าววันนี้อากาศดีครับดมสารเคมีให้ชื่นใจซะหน่อยรอบนี้เปลี่ยนมาเป็นพริกหยวกบ้างเบื่อแล้วคนเก่าๆอ่ะ70เก็บของรางวัลจากการเลี้ยงข้าวนักท่องเที่ยวฟักทองเชอรี่ข้าวโพดยิบเบอร์รี่แป้งสาลีโกโก้กลายร่างเป็นช็อกโกแลตเค้กซุปฟักทองว่างๆผมเลยนั่งไล่ทำอาหารให้ครบเผื่อมันจะปลดล็อกอีเวนต์อะไรมาให้เสพบ้างพริกหยวกที่ปลูกไปวันก่อนแค่ได้ 14,000ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะซึ่งต่อให้พยายามไปตั้งขนาดนั้นผักก็ยังไม่ครบอยู่ดีครับคุณต้องปลดล็อกจากแขกแล้วมั้งผมว่า71ปลูกฟักทองเอามาทำกับข้าวเมนูฟักทองยังขาดอีกบานเลยเอาเข้าบ้านให้ตะลุงจอนรอบที่2จากนั้นก็เดินมายอดทวีปหิมะเพื่อจะมีปลาอะไรใหม่ๆบ้างปลาครับปลาไหลสรุปก็ซ้ำๆอ่ะในลองบึงบลเพชรหน่อยสิปลาปลากระปูกุ้งธรรมดา73เอาผลไม้หั่นมาให้พ่อลูกชานมคู่เดิมของตอบแทนเป็นกบ อย่าดูถูกไปหาไม่ง่ายนะคุณ74ตกปลาในสระว่ายน้ำวันนั้นอย่างเดียวที่ตกได้คือเป็ดของเล่นขาดปลาแค่3ชนิดก็จะครบแล้วครับสู้ๆเว้ยกระเจียวเทียม75ยอดดอยมีนักท่องเที่ยวมานอนเต็นท์ผมเลยให้โกโก้ร้อนไปเป็นของสัมมนาคุณพอได้โกโก้ร้อนฟรีเสร็จแกก็ให้เมล็ดกาแฟมาถุงหนึ่งเอ๊ะพี่พวกผมก็เป้าบอลไปเยอะแล้วนะตัวละครยังออกมาไม่ครบอีกเลยเนี่ย78วันฝนตกกับคนขี้เกียจรดน้ำเก็บน้ำผึ้งไปทำแพนเค้กเก็บไข่ประจำวันรีดนมประจำวัน81ในที่สุดคนอยากกินหมึกผัดเผ็ดก็โผล่หัวมาสักทีแหมเอ้ยเก็บจนบูดเพิ่งจะมาซึ่งคือเดียวกันผมก็เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีระบบเรียกคนมากินข้าวที่บ้านด้วยและนั่นเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ครับเพราะมันเป็นหนึ่งในอีเวนต์ปลดล็อกของในเกมไงล่ะ82เก็บฟักทองอ้วนๆแถมนอกจากปลดล็อกของใหม่แล้วการเลี้ยงข้าวจะทำให้วันถัดมาของขายลด 50% ด้วยเชี่ยวคุณรู้เช้าเลยและนี่คือของที่โต๊ะกินข้าวเมื่อวานปลดล็อกครับอย่าถามโอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแตงโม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 คิดถึงแตงโมคิดถึง PK Walkman ครับอ๋อช่องไหมครับที่คนทำมาตายไปแล้วนะแตงโม139 อันขายได้ 39,000 nice เก็บไข่ตกปลาได้กุ้งเก็บน้ำผึ้งรีดนมวัวเอาของมาสุ่มกาชารอคอยแขกมาเยือนอย่างใจจดใจจ่อแม่งว่างแบบว่างมากกูไม่เลยทำแล้วเนี่ยเก็บแตงกวาดองจากโหล เป็น18ตะลุมมือผัดเผ็ดอีกรอบรอบนี้ก็อยากกินทาโก้เฉยปลดล็อกมะม่วงดีเลยน้องพี่กำลังหิวมะม่วงพอดีเลยเศรษฐีที่เห็นจึงไม่รอช้าหยิบสารเคมีมาเทใส่เพื่อเร่งโตทันทีตอนนี้เก็บเท่าที่กินก่อนครับเหลือไว้ต้นหนึ่งเอาไว้ถ่ายปก90คู่หู camper มา camping อีกรอบแต่รอบนี้แกไม่เอาอะไรแล้วแค่มาคุยเฉยๆเย็นวันนั้นโพลิซัสให้อีกรอบไหนดูซิมันจะปลดล็อกอะไรอีกเปล่าอ้าวว่ะมันยังไม่หมดง่ายๆว่ะหลังจากหลับปุ๋ยก็มาพร้อมฉากสองหนุ่มดูดาวฮะกูต้องรู้ไหม91ของที่ปลดล็อกเมื่อวานเป็นยาสลับวัวครับคือก็ไม่รู้มันช่วยอะไรนะรีดนมก็ไม่ได้มันก็แค่วิ่งออกจากคอกมาคลั่งข้างนอกเฉยๆอ่ะเพื่อนี่ดีกว่าสะใจกว่าเยอะข้าวโพดจงเจริญปลูกเยอะๆเอาไปขายต่อให้เมเจอร์ยังครับผมยังคงติดใจไม่เลิกแต่เสียใจด้วยหมดแล้วจ้ะ <laughs> จะเอาเยอะๆ92เก็บเชอรี่กับมะม่วงเก็บน้ำมันไปทอดยาดองไวน์ผลไม้ไข่ข้าวโพดได้ 24,000ไม่เลวรีดนมวัวเก็บไข่ทอง96ผมนี่ไม่ไหวแล้วชีวิตมันซ้ำซากลงมาระเบิดเมืองเล่นดีกว่าซึ่งน่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดที่เคยทำในเกมนี้เลยครับเพราะทางไปต่อของเกมมันซ่อนอยู่ในเมืองนี่เองในจังหวะบอมๆอยู่สัญญาณของหุ่นก็ขาดไปพอเราเดินเข้ามาเก็บโดรนก็ตามสภาพโอ้โหกูนึกว่าเกมที่ทำกูก่อยซะแล้วและประตูตู้เย็นเอเลี่ยนก็เปิดออกมาพร้อมสาวหัวขาวที่เหมือนเด็กติดแล้วเปียบและนั่นก็เป็นตอนที่ผมเพิ่งรู้ตัวว่าชิบหายแล้ว100 วันนี้เลยไปจบชัวร์ย่อๆคือในอีกจักรวาลหนึ่งมีตัวร้ายชื่อมาเธอร์พยายามจะทำลายมนุษยชาติอีกด้านหนึ่งแฟนหัวขาวเราที่กำลังใช้เครื่องทะลุกาลอวกาศก็ถูกส่งมาจักรวาลนี้แทนที่จะเป็นเป้าหมายจริงๆของเธอ97อะไรไม่รู้เลยแต่ผมชอบตู้เย็นนี่จังเลยเฮ้ยมึงทำน้ำแข็งได้ปะเนี่ยจังหวะนั้นเรียกง่ายๆว่างงแดกครับเกมไม่ใบไงแล้วจะทำอะไรต่อเพื่อเดิน story ฟ้าวิกิก็ไม่มีเอาละมึงสนุกสนานเชียผมเลยใช้สมองทำให้ถั่วเขียวที่มีเดินตามไปคุยหัวขาว B2 จากต่างโลกเพื่อมันจะช่วยอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเลี้ยงข้าวช่วยชัวร์98ยังคงตันกับชีวิตไม่เลิกเลี้ยงข้าวไปก็ไม่เห็นมีหอยอะไรเกิดขึ้นเลยผมเลยกลับมาลองลงเหมืองดูเพื่อจะพลาดอะไรไปลงจนถึงนรกอ่ะยังเงียบกริบกลัวไม่ใช่ละเยอะกว่าปกติถึง3เท่า99ผมเลยช่างแม่งแล้วมารับมือกับแขกในตำบลดีกว่าก็บอกแล้วไม่เฟี้ยวอย่ามาเปรี้ยวกับพี่ใช่ชนะในวันเดียวกัน story หัวขาว B2 ยังแค่รวมหัวกันซ่อมเครื่องข้ามมิติอยู่เลยเอาละมึงการันตีความไม่จบเกมมาผมรู้พวกคุณก็อยากรู้ฉากจบเหมือนกันนั่นแหละ YouTube ไม่แท้คน spoil หนังตอนจบของเรื่องเราซ่อมเครื่องข้ามมิติได้สำเร็จครับแล้วเราก็ warp ไปช่องว่างระหว่างมิติหรืออะไรทำนองนั้นเราได้เดินมาต่อยๆพร้อมเกลี้ยกล่อมให้หัวขาว B2 กลับมาฟาร์มกับเราด้วยไม่มีเธอโลกก็สงบสุขได้เชื่อปะตบท้ายแบบท้ายสุดเราหยิบเมล็ดแห่งความหวังมาปลูกและโลกอิเซไกก็สงบสุขอีกครั้งเรากับ B2 กลับมาเป็นครอบครัวใช้ชีวิตอยู่หน้าฟาร์มเหม็นปลาเค็มยังมีความสุขจบบริบูรณ์ Octopia Eastward ให้เสียงภาษาไทยโดยกระเจียวเทียมอ้าวฉากจบมี2แบบครับอีกแบบหนึ่งคือเราไม่เรียกหัวเขากลับมาด้วยที่ก็ไม่ได้ต่างอะไรไปมากนักนะแค่เด็ก B1 เราเหงาแค่นั้นเองจบบริบูรณ์เช่นกันดู YouTube สนานเลยดึกดื่นแล้วกลับบ้านลูกเดี๋ยวผีมาหลอกและนั่นคือทั้งหมดคน100วันในเกม Eastward Octopia แหละครับขาดได้แค่3อย่างเองก็จะครบละ100วันจริงๆนะจ๊ะส่วนที่เหลือเป็นคนที่สมาชิก30วิยั่วๆอ้าวเชิญวันที่5เช้าวันใหม่ก็อู้หูดูสิเรามีแขกด้วยแต่ที่ยิ่งกว่าแขกคือโอ้เจ็ดเกรดอย่างนี้สิสเปคพี่เลยนางเป็นแม่ค้าโลกเวทมนต์อะไรทำนองนั้นแหละครับอยากซื้อสูตรหรือขายยาเอาเงินก็ต้องผ่านนางนี่นี่แหละพอคุยเสร็จชีก็ให้ไม้กวาดทางมะพร้าวมาด้ามหนึ่ง <laughs> ให้มาทำไมพี่บ้านคุณดูสกปรกขนาดนั้นเลยเหรองางงางคือเจอป้าไม้กวาดแดงแรง3เท่าอ่ะขายซ่อมไม้กวาดด้วยเศษไม้นี่กูแม่มดหรือสาวโรงงานวะเนี่ยวันที่7เอายามาขายให้หัวเขียวได้เงินมนุษย์มาครบค่าดามจับพอดีซื้อที่ตังเกลี้ยงอะบอกเลยข้ากลับมาแล้วไอ้เครื่องคั่วเจ้าปัญหาที่เหลือก็ปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไปเรียบร้อยกาแฟคั่วสดๆจากเตา
ถัดมาผมก็